เจริญพร พบกันในซีรีส์ตื่นรู้กับ สิบสาม เทคนิคในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี เทคนิคที่ เก้า การเพิ่มความเร็วของจิต เทคนิคที่ เก้า ในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี มีชื่อว่าการเพิ่มความเร็วของจิต การเพิ่มความเร็วของจิต ก็เพื่อที่จะให้จิตนั้นได้มีความคล่องแคล่ว มีความรวดเร็วที่จะมีสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน บางครั้งเมื่อเกิดวิกฤตหรือว่า พี พี ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เราก็สามารถกลับมาตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันได้อย่างรวดเร็วและมีความคล่องตัว ถ้าเราฝึกเพิ่มความเร็วของจิตนั่นเอง เทคนิคการเพิ่มความเร็วของจิตนั้นมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะ อันดับแรกให้นักเรียนนั่งคูบัลลังก์แล้วนำมือทั้งสองข้างมาวางไว้บนเข่า มือขวาวางไว้บนเข่าขวา มือซ้ายวางไว้บนเข่าซ้าย โดยหงายฝ่ามือขึ้นอย่างที่หลวงพี่ทำเป็นตัวอย่างให้นี้ เมื่อนักเรียนนั่งคูบัลลังก์วางมือไว้บนเข่าทั้งสองข้างแล้ว ต่อไปให้นักเรียนนั้นหลับตา แล้วสัมผัสโอแปดให้ชัดเจน สัมผัสรับรู้ถึงพลังงานหยางของตนเองให้ชัดเจนที่โอแปด ต่อไปเมื่อเราชัดเจนถึงพลังหยางของตัวเองที่โอแปดแล้ว ให้เราเคลื่อนตัวไปพร้อมกับพลังงานหยาง หรือว่าเคลื่อนจิตไปพร้อมกับพลังหยาง เคลื่อนไปที่มือขวา แล้วรับรู้ถึงพลังงานหยางที่ปลายนิ้วชี้และปลายนิ้วหัวแม่มือที่มือขวา เมื่อเราสัมผัสรับรู้ถึงพลังหยางที่ปลายนิ้วชี้ขวาและปลายนิ้วหัวแม่มือขวาแล้ว ต่อไปให้เรานั้นนำปลายนิ้วทั้งสองนั้นมาจีบรวมกัน ให้ปลายนิ้วนั้นแตะกัน เราสามารถที่จะแตะแล้วปล่อย นำปลายนิ้วทั้งสองมาแตะแล้วปล่อย นำปลายนิ้วชี้และปลายนิ้วหัวแม่มือขวามาแตะกันแล้วปล่อย รับรู้ถึงพลังงานหยางที่ปลายนิ้วทั้งสองที่มีความเชื่อมโยงเข้าหากันนั้นให้ชัดเจน เมื่อเราแตะปล่อย แตะปล่อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะแล้วรับรู้ถึงพลังงานหยางที่ปลายนิ้วทั้งสองนั้นที่แตะกัน ลักษณะเป็นเช่นนี้นะ อย่างที่หลวงพี่ทำที่มือขวาของหลวงพี่นี่ ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนนั้นนำนิ้วที่เหลือมาจีบรวมกัน ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ เมื่อนำนิ้วที่เหลือมาจีบรวมกัน แล้วให้นักเรียนนั้นรับรู้ถึงพลังงานหยางที่ปลายนิ้วจีบรวมกันนั้น สัมผัสถึงพลังงานหยางที่ปลายนิ้วนั้นเป็นจุดเดียวกัน เมื่อสัมผัสรับรู้ถึงพลังงานหยาง ที่ปลายนิ้วที่จีบรวมกันแล้ว ต่อไปให้นักเรียนนั้นค่อยๆคลายมือออก คลายนิ้วออก แล้วรับรู้ถึงพลังงานหยางที่ฝ่ามือให้ชัดเจน ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนนั้น เคลื่อนตัวมาพร้อมกับพลังงานหยาง เคลื่อนมาที่ ฝ่ามือซ้าย นะ พอเราเคลื่อนจากฝ่ามือขวาไปฝ่ามือซ้ายแล้ว เช่นกันนะ เมื่อเคลื่อนมาฝ่ามือซ้ายแล้ว ให้รับรู้ถึงพลังงานหยางที่หัวแม่มือซ้าย ปลายหัวแม่มือซ้าย กับปลายนิ้วชี้ซ้ายนั้น แล้วนำ ปลายนิ้วทั้งสองนั้นมาแตะกัน แล้วก็ปล่อย แตะ แล้วก็ปล่อย ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ แตะ แล้วก็ปล่อย เมื่อนำปลายนิ้วทั้งสองมาแตะ แล้วก็ปล่อยแล้ว แล้วให้รับรู้ถึงพลังงานหยางที่เชื่อมเข้าหากัน เมื่อแตะปล่อยแตะปล่อยแล้ว ต่อไปให้นักเรียนนั้นนำปลายนิ้วทั้งสองมาแตะกัน แล้วนำนิ้วที่เหลือมาจีบรวมกันอย่างนี้ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วรับรู้ถึงพลังงานหยาง ที่ปลายนิ้วที่จีบรวมกัน เมื่อรับรู้ถึงพลังงานหยางที่ปลายนิ้วที่จีบรวมกันแล้ว ต่อไปให้คลาย นิ้วนั้นออกด้วยความปราณีต เมื่อเราคลายนิ้วออกแล้วให้รับรู้ถึงพลังงานหยางที่อุ้งมือซ้าย เมื่อชัดเจนถึงพลังงานหยางที่อุ้งมือซ้ายแล้ว ต่อไปให้นักเรียนนั้นเคลื่อนจิตมาพร้อมกับพลังงานหยางกลับมาที่ โอ แปด เมื่อชัดเจนถึงพลังงานหยางที่ โอ แปด แล้ว ต่อไป ให้นักเรียนนั้น เคลื่อนตัวไปพร้อมกับพลังงานหยาง ไปสัมผัสอุ้งมือขวา แล้วไปอุ้งมือซ้าย แล้วกลับมาที่ โอ แปด เคลื่อนมาที่อุ้งมือขวา อุ้งมือซ้าย กลับมาที่ โอ แปด เคลื่อนจิตไปอุ้งมือขวา เคลื่อนไปอุ้งมือซ้าย แล้วกลับมาที่ โอ แปด ลักษณะจะเป็นสามเหลี่ยมนะ เคลื่อนจิต ไปพร้อมกับพลังงานหยางไปที่อุ้งมือขวา อุ้งมือซ้าย กลับมาที่ โอ แปด อุ้งมือขวา อุ้งมือซ้าย กลับมาที่ โอ แปด เคลื่อนไปพร้อมๆกับพลังงานหยางนั้น แล้วนักเรียนสามารถเร่งความเร็วได้แล้วแต่กำลังของเรานะ การฝึกเช่นนี้จะเพิ่มความเร็วของจิตได้ ถ้าเรา หมั่นปฏิบัติ แล้วพอเกิด พี พี เกิดขึ้น เราก็จะมีความรวดเร็วที่จะกลับมาตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันแล้วสร้างสมดุลกับ พี พี นั้น เมื่อเราฝึกที่จะเคลื่อนไปอุ้งมือขวา อุ้งมือซ้ายกลับมาที่ โอ แปด อุ้งมือขวา อุ้งมือซ้ายกลับมาที่ โอ แปด เมื่อเราฝึกเสร็จแล้ว มีความคล่องแคล่วแล้ว ให้เรากลับมาตั้งมั่นอยู่ที่ โอ แปด แล้วสัมผัส บี สอง ดึงลมหายใจเข้าลึกสุดแบบปราณีต ออกยาวสุดแบบปราณีตแล้วผ่อนคลาย แล้วค่อยๆลืมตาตอนหายใจเข้า นี่คือสิ่งที่มีในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี การเพิ่มความเร็วของจิต นะ ฝึกพ้นทุกข์บ่อยๆนะ ดีกว่าปล่อยให้ตัวเราเองนั้นเป็นทุกข์ ทุกข์คอยเบียดเบียนหมุนเปลี่ยนเวียนมา สติช่วยเตือนว่า เดี๋ยวมันก็ดับ ความทุกข์มีเกิดดับนะ จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี กับเทคนิคต่อไป เจริญพร